อันนี้ตัวนี้ตัว
I love you.
นั่งนั่งนั่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูรูปลอยกระทงเดี๋ยวครูจะแกะรูปลอยกระทงเมื่อวาน
พี่โอ๊ต ให้ถ่าย
ต่อไปลูก
นั่ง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 ลูกนั่งนั่งนั่งเว็บไซต์ไม่ต้องมุงเลยลูกตัวใหญ่นั่งตรงนี้เรานั่งตรงนี้
อย่า
ข้างหน้านี่ไม่ต้องหน้ายื่นมากเลยลูกก่อนที่
เดี๋ยวบังหน้านีน่าหมดบังหน้านีน่าเขาหมดเนี่ย
นี่บังนีน่าค่ะ นั่ง
ได้
นั่งเข่า
ของงานหมดเอาหัวอดหดเลยบังเจ้าของงาน
ไอ้นั่งไอ้นั่งค่ะ เดี๋ยวเราจะตบมือร้องเพลงกันนะ
ร้องเพลง Happy birthday
ดัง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 
ดังอีกดังอีก
มาใกล้ๆสิคะ
อันนี้ร้องอดกิน
Happy birthday to you
อีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้งดัง
to you
ใครร้องไม่ดังไม่ได้กิน
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
to you
อ้าวเป่าไปแล้ว
คุณพ่อยังไม่ทันได้แชร์เลยเป่าดับไปแล้ว
ไม่เป็นไรถ่าย video
คุณจองลูกเชอรี่ไหมตั้งน่ะ
มีดตัดเลย
ไม่ใหญ่ๆเลยนะ
โอ้ร้อนนะ
ค่ะอยู่นี่
มีดอยู่ตรงช้อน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 เอามีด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 
แล้วมีดแม่ไว้ไหน
มีดอยู่ไหนแม่อยู่
นี่กูก็มีที่หั่นอยู่นี่เนี่ย
มีมาแล้วค่ะ
เฮ้ยอย่าหันด้วยเดี๋ยวหัก อ้าว
คุณครูอยากกิน
หนูจะเอาอันนี้ก็เอาช็อกโกแลต
อย่าชี้ลูกอย่าชี้ค่ะ
ไม่เลือก
อันนี้หน้าตานี่หน้าตา
สั่งนีน่าเลยแล้วแต่นีน่าเขาจะเลือกให้ใคร
จับมือ เอามือมาเอามือมา
คนเล็กๆตอนนั้นชาขาวอ่อนเหรอ
หนูกินอันนี้ไม่เป็น แต่ว่ามันกินอะไรนะไม่เป็นอดกินนะ
พอพอ
เชอรี่จะเบมือ เชอรี่จะเชอรี่
วันเกิดคุณแม่หรือเปล่าเนี่ย เกิดคุณแม่แม่หั่นเลย